สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้แม่กับลูก พากันมา กินบกเผา <laughs> รถขายกับตาหักตาหักเดี๋ยวพี่น้องเลย เอาพี่น้องมาแล้ว
ว้ามันสิกินเบิดบ่
วัน
มาเด้อมาเด้อ
จากวันยัง
เดี๋ยวให้พี่เขาทำให้ลูก
อืม อันนี้เป็นยังไงบ่กินให้เจ้าทำสิ อันนี้สร้างมาแล้วว่าจะกินแบบใดมัน ครับ <laughs> เออเยี่ยมเอ้ยพี่น้องเอ้ย เออ
เอากินได้ไหม
กูตังเลยนะ
แม่ขอกินผู้เดียวบ่ได้นะ ค่ะ กินกับพอดีไอ
อืม
แล้วอืมมันกลับ
ตอนฟ้อนหนึ่ง อืม ไป ไปกินกับแม่ลูก อืม
เอาสตรอเบอรี่อยู่
อืม บ่กินนี่อะพี่น้อง
อืม
ซื้อบักพร้าวแล้วก็อยากได้สตรอเบอรี่อีกเดี๋ยวบัดนี้ อืม
อืมกินเบิดบ่
อืม น้ำเท้าได้เลยพี่น้อง อืม บรรยากาศยามแลงมันก็โคตรสุดยอดแล้ว จักหน่อยนี่คนมาเต็มเลยพี่น้อง โอ้ยเท้าเลยมึงเนี่ย มึงเนี่ยไปเท้าเลยพี่น้องคน <laughs> มันเท้า อืม เพื่อน
มันหก
เออเออ <laughs> มานั่งรอไปก่อนลูกนะคนนั้น
แซ่บๆไหมไอติมอ่ะ
ให้มันซิมมึง มา ไก่ อืม
ได้แล้วนะคะ
ให้รบกวน
มานะ
รบกวนนะ ไอติมรบกวนกินเองกิน
อืม Yummy.
เออ กินลิขสิทธิ์ รบกวนแป๊บเดียวครับ ครับ
เบอร์หนัง
นี่เนาะ
เอาหันมาให้ลูกอ่ะ อืม มานั่งมาเนี่ย โอ้ยยกเสียงกันรอดเถอะกระโปรงกับจำทำเจ้าหญิงเนาะ
อืม
เอากิน
เนาะ
มันจะหกแล้วนี่ใช่ไหม
ดีดีเดี๋ยวตัวเนี่ย
ว้าว yummy.
อันซ่อนตัวนี่มันดี
อืมอร่อย
หากินฮะนี่
เอากินได้ไหม
โอ้เมียดไป ใส่มือเราพี่น้องขอโทษขอไป อืมอย่าง อืม
อร่อย ก็แห้งอะกินนะนะ
มันเปรี้ยวมันหมักหมดแล้วมัน
โอ้ชอบมากเลยค่ะ
แค่ในปากก็รู้นะ อืม
บรรยากาศ ทางโค้ง
ไปมาคนมาเก่ง พี่น้องมันก็ยี่ อันนี้จะของแท้ฉันปิ้งกันบ่ อืม
มันก็โตแบบนั้นด้วย
อืม มันก็นั่งดี อืม อร่อยมาก
เริ่มไปสแกนจ่ายอยู่
เดี๋ยวไปสแกนไหม
ห้าสิบ
เดี๋ยวสแกนไหม
อร่อยนะ ถูกด้วยห้าสิบบาท
อืม
ได้เต็มถ้วยเลย
อากาศมันก็เริ่มร้อนแล้วช่วงสามสี่โมง
เขามีกล้องวงจรก่อน
อืม
อืมคุณหมอ
กล้องวงจรนี่ของรัฐเนาะ
อืม
ไว้เบื้องเวลาเนี่ยเกิดมีเหตุทะเลาะวิวาทอย่างสิเลย โจรกรรมรถจังสิเลย อืม อืม
ของน้องก็ห้าสิบใช่ไหมคะ น้องจัดจัด จะไม่ลืม
เออ อืม
มีอยู่สองขวดนะเธอ ฮะ เอาออกก็ได้ค่ะเอาออกก็ได้ลูก เนี่ยเอาออก นี่มันหกถึงหกนะเสื้อนี่ มันมั้ง
ครับผม อืมร้านเราแซ่บอยู่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมันก่อน มันก็สวยอยู่นะ เพราะมันได้เงาของเราไง เนี่ยสำคัญอะไร มากินเด้อพี่น้อง
แซ่บ
ร้านเหล้ามันแบบ รถเคลื่อนที่เลยเนี่ย อืม
อร่อยเนาะ
ลูกเขามาของพาลูกเขามากินกัน จะเล่นลูกกินเลย เมื่อกี้นี่บักพร้าวมันมีแบบว่าเป็น เป็นอันอันอันนี้มันไหมเพื่อนยังกับโปมัน แบบว่ามันเขาขูดแล้วมันนั่นแตกออกมาเนาะ พยายามไปถือป้าปยำหิน
เขากินไอติมบัตถุย
พอก็มากขึ้นกันแบบ
มันแซ่บเนาะ เงิน
คนอ้วนมากินทีละพี่น้อง
ของหวานเนาะ
เออ
แล้วให้อีแม่ได้กินได้อีแม่ก็มักแต่แม่มอนนะ
อืม แต่ยอมรับความมักแบบนี้
แม่เราก็มักของหวาน เขามักแต่บรรยากาศไงพี่น้อง
อืม
บรรยากาศบ้านเราก็เยอะแยะสวยๆ แต่เพียงแต่ว่ามันเบื่อไงมันอยู่กับประจำประจำเข้าใจปะ
อืม
จริงๆแล้วแหล่งท่องเที่ยวที่มุกดาหารนี่เยอะแยะ
หลายผด
คนอื่นที่เขามาเขาก็ดีใจ แต่เฮาปัจจุประจำอะนะ
แบบเพิ่น แบบกันกันก็เจ้ามาจากต่างจังหวัดเนาะ มาตั้งกรุงเทพมาโคราชขอนแก่นนี่เพิ่นไม่เห็นเพิ่นก็อ่อนซ้อนแต่เด้
อืม แม่นแหละ
อันเฮาเห็นประจำมันเลยลึง เบิ่งรถสิบล้อพี่น้อง รถสิบล้อนี่เขาเจ้าข้ามมาจากฝั่งลาว สาวมนก็ได้แต่นั่งเหลียวเบิ่งแล้วขึ้นฮอดบ้าน อยากข้ามเด้อยากข้ามเด้เด้สาวมน
ก็บ่ได้ปานใดเลย
อันนี้ว่า เพิ่งไปมาว่าติ
เออ
<laughs>
เป็นว่าบ้านเจ้าของก็ได้
นั่นก็ด่านลาวแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราซูมไปเบิ่ง
อยู่น้ำลูกน้ำผัวก็มีความสุขอยู่
อ่าด่านลาว ถ้าด่านลาวมันสิน้อยกว่าด่านไทยเฮาอยู่เด้เนาะ
ถ้าไปไสบ่ไปนำกันมันก็บ่ค่อยม่วนดอกผัวเมีย
อืม อืม ว่าด่านไทยเฮานี่ไงโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วคุณยาย
บ๊ายบาย
อืม